ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับท่านผู้ชม การทำนาเนี่ยนะครับ หลายคนหลายทำหลายคนหลาย ทำแต่ละแบบนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คือแล้วผมจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมเนี่ย คือวิธีการ ลด จำนวนหญ้านะครับหรือลดวัชพืชนะครับ ซึ่งนาเราเนี่ยที่ฉีดยาคุมหรือ ยาฆ่าหญ้ากันเนี่ยต้องประจำนะครับมันเป็นงาน ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ ผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ของผมที่ ย่ำไปนะครับ นี่ผมทำเป็นเทือกเลยนะครับ แล้วผมเอาน้ำไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ทุกปีทุกฤดูผมไม่ได้บอกนะครับ ผมเอาน้ำไว้เยอะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเอาน้ำไว้เยอะอย่างนี้ เอาไว้เยอะเพื่ออะไร ให้เมล็ดหญ้าเขาลอยนะครับท่านผู้ชม ให้เมล็ดหญ้าเขาลอย ตอนที่เราย่ำหรือเราตีเทือกเราอะไรเนี่ย ผมเอาน้ำไว้อย่างนี้นะครับ แม้แต่ จะเป็นการรูปเทือกก็ดีนะครับ หรือบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าไล่รองเนี่ยนะครับ ผมก็ไล่อย่างนี้นะครับไม่ได้ไล่ขี้เลนนะครับ เนื่องจาก ผมนี่มันนาผมมันไม่ได้ติดคลองนะครับ มันไม่ได้ติดคลอง เนี่ยส่วนมากผมเห็น บางคนทำอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือนายังไม่ได้ย่ำนะครับ คือไถทิ้งเขาไว้อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชม จะทำเหมือนที่ผมพูดต่อไปนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไถไว้อย่างเงี้ยแล้วปล่อยน้ำให้แห้งเลยนะครับ แล้วตีนะครับ ตีแล้วปั่นเลยหรืออะไรเนี่ยนะครับทำให้เสร็จเลยทีเดียวเนี่ยวันเดียวนะครับ ปั่นเลยรูปเทือกเลยหรือว่าสัก2 วันก็ดีนะครับ ทำสัก2 วันก็ดี ในเมื่อ เราไถที่เขาไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วท่านผู้ชมไปปล่อยน้ำแห้งแล้วทำเสร็จทีเดียวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เมล็ดหญ้าเขามันจะไม่ลอยไปไหนนะครับ มันก็อยู่ในนั้นนะครับเราปล่อยน้ำแห้งนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ปล่อยน้ำทิ้งไหมดีไหมมันก็ไปแค่ส่วนน้อยนะครับ อีกส่วนนึงคือ หุกดินกบอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมหุกดินกบอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราย่ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เมล็ดหญ้าเขาจะเยอะจะลอยขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม เมล็ด หญ้าเขาจะลอยขึ้น แล้วแม้แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีเวลาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ในรอบแรกเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่ทำเลยเนี่ยนะครับก็ย่ำให้น้ำเยอะๆเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ น้ำเท่าไหร่ได้เยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วตอนเรามาทำแล้ว เรามาปล่อยน้ำแห้งอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราย่ำไว้ทีนึงละนะครับถ้าเรา ปั่นหรือเราย่ำหรือ ทีนึงไว้รอบนึงแล้วอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม แล้วเรามาปล่อยให้น้ำแห้งแล้วเรามาทำเทือกทำอะไร ทีหลังเนี้ยอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ากรณีทำทีแล้วจบเลยเนี่ยปล่อยน้ำแห้งแล้วทำทีเร็วให้จบเลยเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจะลดเมล็ดหญ้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แม้แต่ว่าถ้าเป็นฤดูนาปังอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเมล็ดหญ้าเขาเนี้ยนะครับ ถ้าเราทำแห้งเนี้ยนะครับ แม้แต่เราลูบเทือกไปแล้วหรือไล่รองไปแล้วก็ตามนะครับ ถ้าเราไปแบกร่องเนี้ยน้ำเหลืออยู่หน่อยเดียวเดี๋ยวเมล็ดหญ้าเขาจะวิ่งอยู่ตามร่องเลยนะครับตามร่องน้ำที่เราทำนะครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าท่านผู้ชมต้องการ ให้ลดเมล็ดหญ้าหรือลดวัชพืชนะครับ ให้ทำตอนไหนก็ได้นะครับให้ควรมีน้ำเยอะ นะครับเหมือนอย่างผมนี่ผมให้ดูตามภาพนะครับท่านผู้ชม ตามภาพนี้นะครับ นี่นะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะมองเห็นไหมครับนี่เป็นหญ้าเป็นฝ้าอย่างเงี้ยนะครับเมล็ดหญ้าเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูว่าที่เราลูบเทือกหรือไล่ลองไปเนี่ยนะครับเขาตี ขึ้นไปบนข้างคะนาเนี่ยนะครับหรือมุมคะนาเนี่ยนะครับเมล็ดหญ้าเขาจะขึ้นเพียบเลยนะครับนี่ มันลักษณะอย่างนี้นะครับมันลอยไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำแห้งหรือไปทำเทือกทำอะไรแห้งเลยทีเดียวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เมล็ดหญ้าเขาไม่ไปไหนนะครับอันนี้คือการ วิธีลด เมล็ดวัชพืชนะครับหรือหญ้าในนาเรานะครับนี่ทีนี้ผมให้มาดูของผมนะครับผมยังเอาไว้ให้ดูรอยนึงก่อนนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ นี่ ยังเห็นเป็น แถวอยู่นี่อีก สองรอบเนี่ยนะครับนี่นะครับที่ดินดำๆอยู่เนี่ยนะครับนี่ แล้วเนี่ยแล้วที่ผมย่ำมาตีมามันจะออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ช่วยเราลดเมล็ดหญ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นยิ่งเป็นหญ้าสลางเขาเรียกสลางเนี่ยที่มันต้นสูงๆคล้ายๆลิเกนะครับแต่เม็ดเขาจะใหญ่นะครับก้านออกเขาสีแดงๆสูงๆเหมือนคล้าย เหมือนหญ้าลิเกเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ไอ้นั้นนะตัวดีเลยนะครับถ้าหนาใครมีเยอะ ไอ้นั้นนะถ้าทำอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกได้เลยลดไปถึง 60-70% เลยนะครับหญ้าตัวนั้นนะครับ ซึ่งเม็ดเขาใหญ่แล้วเขาลอยนะครับอันนั้นนะเขาลอยดีมากนะครับผ้าเปรียบเสมือนกับ เมล็ดไอ้ หญ้าของ หญ้าลิเกหรือหญ้าพุ่มพวงเนี่ยนะครับหญ้าพุ่มพวงเนี่ยเม็ดเขาจะค่อนข้างจะเล็กนะครับค่อนข้างจะเล็กแล้วมีน้ำหนักนะครับอันนั้นเขาจะไม่ค่อยลอย ไปดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าสลางเหมือนที่ผมพูดนะครับใบเล็กๆยาวๆออกหน่อยนึงนะครับ แต่มันจะสูงเหมือนกับลิเกนะครับ แต่ว่าก้านเขาจะออกแดงๆนิดนึงนะครับ ออกแดงๆนิดนึง หรือว่าคล้ายๆ เม็ดเขาจะเหมือนข้าวโพดผีนะครับข้าวโพดผี ถ้าใครทำข้าวโพดหรือที่บนเนี่ยอาจจะเจอข้าวโพดผีอย่างนี้นะครับนี่ ผมให้มาดูลักษณะผมทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม วิธีลด ปัญหาเรื่องวัชพืชนะครับ เรื่องปัญหาวัชพืชนะครับ ยิ่งเป็นนาปังอย่างเงี้ยถ้าเราวิ่งล่องเนี้ยนะครับถ้า แต่หญ้ามันไม่กลัวน้ำนะครับถ้า หญ้ามันไม่กลัวหนาวนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันงอกแล้วมันไม่เหมือนข้าวนะครับ มันจะขึ้นยาวกว่าข้าวนะครับแม้แต่เขาอยู่ในร่องเนี้ยนะครับ ถ้าเรารักษาระดับน้ำไม่ดีเนี่ยนะครับเนี่ยไอตัวดีเลยนะครับ หญ้าจะขึ้นตามร่องน้ำที่เราแหวกร่องนะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ